สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่ตู้มาเฮ็ดอีหยังข้าวเหนียวที่เหลือจากเมื่อวานนี่มื้อเช้าแม่ตู้ก็กินนะคะ กินกับแกงไก่นั่นแหละ แล้วก็กินกับบักเขือนะคะ กินกับแจ่ว บัดนี้ข้าวเหนียวมันเหลือ ถึงจะเป็นข้าวตังนะคะ เพราะว่าแม่ตู้ใช้วิธีการหุงข้าวเหนียว อารมณ์ก็สิต่างกันจากการนึ่งนะคะกลิ่นหอม ระหว่างการนึ่งกับการหุงเนี่ยไม่เหมือนกัน ขอให้ทุกคนพิสูจน์ได้เลยนะคะ ซึ่งแม่ตู้กะช่วงนี้กำลังอยากกินของหวานมากเลยอะ บางทีมันอยากกินของหวานนะ คนเฮามันต้องกินน้ำตาลน่ะเนาะ มากน้อยก็ว่ากันไปแล้วแต่เนี่ย แม่ตู้ก็เอามากวนนะคะ เอามากวนแล้วก็มันสิกลายเป็นข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแดงกวนไปเลย นึกอยากกินนะคะ จะบ่มีการทิ้งนะคะ ถึงจะเป็นข้าวตังติดก้นหม้อ เอามากวนได้เลยค่ะ แบบว่ากวนข้าวเหนียวแดง ถ้าอยากเก็บได้โดนๆ เนี่ย เฮาต้องเอาข้าวเหนียวไปตากให้มันแห้งจักหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็จะเก็บได้โดนมากเลยค่ะ ถ้าเฮาเอาแบบนึ่งเลยแล้วมากวน ก็เก็บได้โดนอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เท่ากับที่แห้งแล้วนะคะ ไม่เหมือนกันนะ ข้าวเหนียวแดงสมัยก่อนที่แม่ตู้ซื้อกินนะ สมัยวัยละอ่อน ไม่ใช่วัยละอ่อนสิ <coughs> อันละ 50 ตังค์เนาะ มันจะเป็นแผ่นเล็กๆ เป็นแผ่นเล็กๆ อันละบาทหนึ่ง อันละ 50 ตังค์ก็ได้กินอยู่ แล้วคราวนี้ เขาสิแพ็ครวมๆ กันมาเนาะ เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆ กับเรียงๆๆๆ แพ็คๆๆๆ ใส่กันมา มันละแซ่บนะ เก็บได้โดนแล้วกะ เขาสิกวนแบบแห้งนะคะ คือว่าข้าวนี่ต้องตากก่อนนะคะ ถ้าข้าวสดๆ ก็กวนได้ แต่ว่าเก็บได้บ่โดนส่ำข้าวแห้งนะคะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งเนาะ ซึ่งแม่ตู้อยากกินน่ะ ก็เลยว่าจะบ่ทิ้งเลย ส่วนไอ้กะทิ กะทิแม่ตู้แช่ในตู้แช่แข็งไว้เนาะ พอตู้แช่แข็งมันยังเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอยู่เลย ก็แล้วมากวนใส่กับน้ำตาล ถ้าผู้ใดอยากได้สีเขียว ก็ใบเตยมาใส่ มาเด้อจ้ะทุกคน แกงก็ยังเหลืออยู่เนี่ย กินได้สองเวลานะคะ ไก่ขาหนึ่งของแม่ตู้ บ่แม่นประหยัดหรือว่าอิหยังดอก มันกินบ่หมด ต่อจะบ่ทิ้ง บางทีของเหลือเนี่ย ถ้ามันบ่ทันเสีย แม่ตู้จะมาปรับเฮ็ดอย่างอื่นเด้อ สมมุติว่าแกงป่าถ้ามันเหลือนะ แม่ตู้จะเอากะทิมาลง หลังจากนั้นก็เอาขนมเส้นหรือวุ้นเส้นมาใส่แกงลงไปเลย แซ่บดี แซ่บไผแซ่บมันคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนข้าวเหนียวแดงเนี่ย จะเอิ้นว่าข้าวเหนียวกวนก็ไม่แปลก ตอนนี้มันยังฮ้อนอยู่เด้อจ้ะ มันอาจจะบ่แข็งแบบที่แพ็ค ถ้าที่เขาแพ็คแล้วถ้ามันจะแข็ง มันจะบ่แข็งแฮง แต่มันจะติดกันอะ กินของหวานแต่เช้า กินเป็นตาใหญ่ไปหน้าเนาะ <laughs> กินแล้วเดี๋ยวสิไปเฮ็ดงาน มื้อวานไปเก็บเห็ดล้ม ขาบาดปานเพิ่นมัน4 นิ้ว ไอ้ล้มแล้วมันขูดใส่ตออะนะไปเฮ็ดมาสองดอกแล้วมาตู้เจให้เบิ่งบ่ได้กินเด้ <coughs> เฮ็ดอันนี้มาเบิ่งดูเจ้าที่กินแล้วแม่ตู้ก็เลยเอามาจอดไว้นี่ได้สองดอกเอานอนไว้นำกันทั้งหานกหาหนูมากิน บางที่ไปก็ถึงบ่ได้เฮ็ดเฮาก็ได้ออกกำลังเนาะเพราะว่ามันบ่อยู่ไกลบ้านนะแม่ตู้แว่นมอไซค์ไปคราวเดียวตัวอีกอย่างหนึ่งเก็บเห็ดเพิ่นว่าให้ไปแต่เช้าพะนะคันบ่ไปแต่เช้าเขาเจ้าก็เอาไปเบิดแม่ตู้ไปแต่เช้าได้อยู่แต่ว่ามันน่ะเป็นคร้านพร้อมน่ะให้เบิ่งมื้อใดส่วงๆนอนเต็มๆที่ออกแต่เช้าออกแต่เช้ากลับมาต้องไปเฮ็ดงานอีกมันก็เลยเป็นคร้านนะแถมมื้อวานลืมนัดไปหาหมอไอ้เทอราปีนวดหลังแหมลืมนัดไปเลยวันนี้เขาปล่อยแล้วบุนัด5 โมง 5 โมง 10 นาที <laughs> แม่ตู้บิม5 โมงอยู่ป่าเห็ดเหรอออกมาไวพร้อมนะว่าเนี่ยบางทีมันก็ลืมอะเนาะโปรแกรมหาหมอของแม่ตู้นี่ยาวเลยขนาดถ่ายรูปไว้ก็ยังลืมสงสัยสิต้องตั้งในมือถือตั้งเป็นเวลาไว้ยามนั้นมันก็จะเตือนนะเบิ่งทรงสิอิ่มพี่น้องเอ้ยเอามันจะกินได้หลายมื้ออยู่กวนใส่น้ำตาลบักอย่างคักเลยคันแม่ตู้กินขนมแม่ตู้นี่ใส่แบบหวานจัดมาเด้อข้าวเหนียวแดงสูตรอีตู้ลืมใส่เกลือลืมทุกอย่างหลงมาเฒ่าหน้าเฒ่าหลังหว่า <laughs> โอ้ยอันบักเขือนี่ก็กินได้3-4เวลาแล้วซื้อมาประมาณจัก10กว่าหน่วยแหล้วเอาจอดไว้ไอ้กระท่อมนี่แม่ตู้เขาเอิ้นกระท่อมเด้อความหลังฝังใจกระท่อมแม่ตู้มีน้ำปลาขวดหนึ่งมีซอสขวดหนึ่งมีกะปิปุกหนึ่งมีซอสศรีชาบ่เป็นศรีชากาเด็กสมบูรณ์ขวดหนึ่งมีครกมีมีด มีกระทะ มีหม้อน้อยหน่วยหนึ่ง <laughs> คือกันหาหอมหากระเทียมมาแขวนไว้นี่คือสิคักเนาะ <laughs> เดี๋ยวกันมีโอกาสแม่ตู้สิเอาหอมเอากระเทียมมาแขวนไว้นี่สิได้คือเถียงนาน้อย เถียงนาน้อย อันหอมกระเทียมบ่มีแขวนดอกของแม่ตู้นะ กระเทียมกับหอมก็ได้ซื้อเด้ของแม่ตู้สมัยก่อน เพราะว่าแถวบ้านแม่ตู้นี่เขาบ่ปลูกกระเทียมกันนะ หอมกระเทียมบ่คือแถวศรีเกษ ศรีเกษหอมกระเทียมเขาเจ้าดีๆ ปลูกบักพริก ปลูกกระเทียม ปลูกหอม แถวศรีสะเกษนี่ขึ้นชื่อลือชา โอเคละจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่ แม่ตู้ก็สิมาอยู่เถียงนาน้อยแม่ตู้คือเก่าดอก เป็นความหลัง ฝังใจ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะ หวัดดีจ้ะ